จากถิ่นเมืองไทยไกลห่าง บินสู่ตะวันออกกลาง ถิ่นอ้างว้างกลางทะเลทราย แดนสุดร้อนหนาว แต่พวกเราทุกคนทนได้ ขอเพียงให้ลูกสบาย และเมียได้ พ้นความยากจน ค่าหัวก็แพง ซ้ำค่าแรง ก็ตาม ทำงานทั้งวันยันค่ำ หน้าเกรียมดำก็จำต้อง ทน หนี้สินมากมาย น่าใจหายดอกขึ้นท่วมต้น อกเอ่ยชาวไทยทุกคน เมื่อไรจะพ้น สัญญา หนึ่งปี นี้ช่างนาน เหลือแสน อยากจะกลับไทยแลนด์ กอดแฟนให้สม อุรา ป่านนี้ลูกน้อย คงคอยวันพ่อ กลับมา คงอีกนานนะลูกจ๋า จะสิ้นสัญญาพ่อทำเอาไว้ ค่ำและคืนสุดตื้นตันจิต ดูภาพแล้วทำให้คิด ให้สะกิด คิดถึงขวัญใจ อยากเร่งเวลา ที่หมุนช้าให้กลับหมุนไว สัญญาที่ทำเอาไว้ จะได้หมดไป กลับเมืองไทยแลนด์